ตรงหน้าประหยัด ยกอกอึ๊บ
อันนี้มือ ลง แถวยกมือเป็นหลักเปิดระยะสองช่วงแขนบนเอา ยกอก อึ๊บ ครับ ครับ เอา ต่อไปเป็นท่าเริ่มแถว ฟังเรียกแถว หน้ากระดาน10แถวเปิดระยะสองช่วงแขนมาหาข้าพเจ้า กระบวน ขวา อัน กระบวนกลับหลังอัน กลับหลังอัน กระบวนตรงหน้าเรียก ยกอก อึ๊บ กระบวนทางซ้ายเรียก ยกอก เอา กระบวน ตัว มือลง แถวยกมือเป็นหลักเปิดระยะหมดเอา เอาบนขวาอัน เป็นท่าเดินตามปกติ และเดินตามสบาย กระพล เดิน เดินตามสบาย กระพลเดินตามระเบียบ เอา หยุด กำลังพล เดิน กำลังพล เดินตามสบาย กำลังพลเดินตามระเบียบ กำลังพลเอา หยุด เดิน กำลังพล ขวา เอา กำลังพล ขวา เอา กำลังพล ต่อไปเป็นท่าเปลี่ยนเท้าในเวลาเดิน กำลังพลเปลี่ยนเท้า กำลังพลเปลี่ยนเท้ากำลังพล เอา หยุด กำลังพล วิ่ง วิ่ง กำลังพล เอา หยุด กำลังพล วิ่ง วิ่ง กำลังพลเอา หยุด
ดูคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ